สวัสดีนะครับน้องๆนะครับ ก็พบกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ดาวน์โหลดเอกสารก่อนเลยถ้าใครยังไม่มีนะฮะที่ www.etvthai.tv นะครับ จะได้เรียนไปด้วยกันนะครับ เริ่มก่อนเลยครับ ข้อที่ 6 ใครเป็นเลขยกกำลัง exponential บ้างอันแรก 12 อะไร 12 กำลัง x ใครอีก 3 กำลัง x ขอบคุณมาก ใครอีก 4 กำลัง x แต่ใครยังไม่สวย 12 12 เกิดจากอะไรครับ3คูณ4กำลัง x เอาเขียนเลย แล้วก็แยกเป็น 3กำลัง x กับ 4 อะไรครับ 4กำลัง x แต่ข้อนี้นะครับบอกเลยต้องใช้วิธีสมมุติอะไรเหมือนเดิม สมมุติตัวแปรเอาตอบไปชื่นใจก่อนให้3กำลัง x เป็นใครครับ a แสดงว่า3เลขตัวนี้ก็เป็น a ด้วยเขียนเลย เสร็จแล้วครับให้4กำลัง x เป็นใครครับ เป็น b อันนี้ก็เป็น b ด้วยเฮ้ยกี่ตัวแปร2เอามาเลยครับ คู่แรกครับ a คูณใคร a คูณ b คนที่2ครับลบ2อะไรครับน้องลบ 2a คนที่3ครับลบอะไรครับลบ 9b ยังไม่หมดบวกอะไรด้วย เท่ากับ0พี่อุ๋ยมันไม่เห็นเหมือน2ตัวแปรที่หนูเคยทำคราวที่แล้วเลยอะคราวที่แล้ว2ตัวแปรมันจะเป็น a กำลัง2กับ b กำลัง2ใช่ไหม แต่คราวนี้ไม่ใช่ a กำลัง2แล้วทำยังไงอะทุกคนไงหน้า สอนให้ ฟังพี่อุ๋ยพูดนะครับ อันแรกเรียก ab อันที่2เรียก 2a อันที่3เรียก 9b อันที่4เรียก18เขาเรียกว่า2ตัวแปร4พจน์พูดตามๆ2ตัวแปร4พจน์ หนูจำไว้นะถ้าหนูเจอ2ตัวแปร4พจน์ให้จับคู่ดึงตัวร่วม คู่นี้ กับคู่นี้จดไว้ครับเขาเรียกว่าจับคู่ดึงตัวร่วม นี่คือใช้กับโจทย์2ตัวแปร4พจน์จดไว้ด้วย ถ้าหนูไปเจอโจทย์2ตัวแปร4พจน์ทุกข้อในโลกให้จับคู่ดึงตัวร่วมออกหมด พี่บอกเลยนะครับ2ตัวแปร4พจน์จับคู่ดึงตัวร่วม